ผมจะเอาสายยางนะฮะเนี่ย ผมจะใช้สายยาง เราจะโยนไปให้เขาเลย ให้เขากินดู เขาจะ ดึงเหมือนเดิมไหม เอากิน ให้กบกินน้ำ อันนี้เขาเป็นเขาเป็นจ่าโขลงนะฮะ เขาต้องได้กินก่อน อันนั้นทำอะไรอ่ะนิ่งๆอ่ะ มัมมัมเอามัมมัมเอามัมมัม ยิ้มยังยิ้มยังคะ ยิ้มยัง เอ้ย ตกใจหมดเลย ตัดดูเท่า กอดงูฮะเอาเอาเอามือไปกอดงานะทุกคน ดูสิมาแย่งแม่ดูสิ กินเร็วๆยัง อยากกินอยู่แม่ยังไม่ได้กินเลย เฮ้ย กวนซ้ำ เตือเตือแล้ว ดูดูคุณพ่อ เตรียมมาด้วยนะ เออเออเออ เมื่อไรจะถึงคิว เออ เมื่อไรจะถึงคิว ตาดูเท่า ไปกวนพอละ พ่อ พ่อจ๋ามาเล่นกับหนูหน่อย อ่า เออ จะเป็นเนาะ ไปกวนพี่งามต่อ ไปกวนพี่งามต่อละ อืมเอาไปเอาไปลาดใส่ขาละ อ่ะ เออนี่คืออิ่มนะครับ เทวาดอิ่มแล้ว ผมเคยโยนสายยางไปให้เขา กินเองอะ แล้ว เขาไม่ได้เอา งวงอะ รองน้ำ แล้วก็แบบไม่ได้ กินทางปากแบบดูดเอาอะเขาเอาสายยางไป ม้วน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 แล้วก็ เลียบอะ ให้มันขาดนะครับ เราก็เลยต้องใช้วิธีฉีด น้ำให้เขาลองเอาครับ เราจะ ผมจะเอาสายยางนะฮะเนี่ย ผมจะใช้สายยาง คือถ้ามันมันมันเกิดแบบเขาจะดึงยังไงก็มันก็จะหลุดรอยนี้ตรงนี้รอยรอยที่เราต่อไว้นะเราจะโยนไปให้เขาเลย ให้เขากินดู เขาจะ ดึงเหมือนเดิมไหม อ้าวนะเขากินแล้วครับทุกคน เขาดูดเลยครับ เออเขาดูดครับแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย เขาจะ เขาจะเล่นครับ เขาจะเล่น เขาจะทำให้สายยางขาดนะฮะ ต้องรอดูตอนกินเสร็จนะฮะ ถ้ากินน้ำเสร็จเนี่ย เขาจะดึงไปเล่นหรือเปล่า ก็เป็น ปฏิกิริยาที่ ตอบรับเราดีขึ้นนะฮะตอนนี้ฮะ แต่ว่าหลังจากกินน้ำเสร็จไม่ไม่แน่นะฮะ ผมก็จับสายยางไว้เลยครับ เพื่อที่จะแบบ ดึง ดึงออกครับเดี๋ยวเขาจะเอาไปทำให้มันขาด ดูหน้าเขาสิครับ ทั้งกินทั้ง คิดอะไรอยู่ ผมคิดว่าเขาต้องดึงครับ ถ้าเขากินเสร็จนะ ผมคิดว่าเขาจะต้องดึงไป ไปกองไว้ที่ขาเขาล่ะ แล้วเขาก็ใช้แบบ ขาเหยียบแล้วก็ใช้งวง จับมางัด ใส่งาเขาพันใส่งาแล้วก็ก็ทำให้มันขาดนะฮะ ซึ่งถ้าเรา โยนแล้วเขาทำแบบนี้บ่อยๆ เราก็ต้อง <laughs> ซื้อสายยางมาบ่อยๆครับ ซึ่งมีแฟนคลับบางท่าน ถามมาว่าทำไมไม่ โยนสายยางให้เขาเลย นี่แหละครับ คือเขาจะเอาไปทำให้มันขาดครับ นะฮะ บางทีเขาเหวี่ยงมาใส่เราครับ มันโดนก็ทำให้เรา บาดเจ็บและเป็นอันตรายได้นะครับ และก็ มีแฟนคลับถามมาว่าทำไมไม่ไม่ทำถังให้ โอเล่เหมือน เหมือนแต่ก่อนเหมือนปีที่แล้ว คือ ถังน่ะ เราก็ยกมาเก็บแล้วครับ ตั้งแต่ที่เราอยู่ที่ต้นไม้กลางทุ่งนา นะฮะ พอ เอาเขาเข้าบ้านนะเราก็ไม่คิดว่าเขาจะตกมัน นะฮะตกอีกนะฮะเพราะว่ามันตกยังไม่ไม่หมดก็เลยตกอีกก็ ไม่ได้เอา ถังน้ำมาวางไว้ตรงนี้ครับมันมันแคบครับมันติดกับเหล็ก เหล็กรั้วครับเหล็กรั้วคอกช้างครับเราก็ไม่สามารถเอามา ได้มันมันแคบครับมัน เกิด เราวางไปอันตรายครับ เพราะว่าถัง ถังน้ำมันเป็นปูนครับมันหนักครับ เราต้องใช้แรงดันเข้าไปครับ กลิ้งเข้าไปแล้วทีเนี้ยมันก็ใกล้กับช้างมาก ตรงที่วางถังก็อยู่ ปลายงาของเขาเลยครับ นี่ขนาดงาหักนะครับ ถ้ายังไม่หักนี่ยาว เกือบจะถึงคอกอะ นี่หักไปไม่ไม่ใช่ สั้นๆนะฮะที่แตกหักกระเด็นออกไปเนี่ย ก็เกือบเกือบเกือบเม็ดนะฮะเกือบเกือบเม็ด ดูงาของเขาเหมือนช้างที่งาไม่ไม่ยาวนะฮะเพราะว่างาเป็นงาโค้ง เวลาเราวัดเนี่ยเราก็วัดตามโค้งนะฮะ ก็เหมือนกับถนนครับถนนก็วัดตามโค้งนะฮะ ถ้า ถนนที่แบบตรงเหมือนช้างที่งาตรง ตรงลงมาแล้วมองไปอู้เหมือนงายาวมาก นะ ช้างที่งางอนเนี่ยเหมือนกับงาสั้นนะที่จริงแล้วเขางาเขาเขายาวนะฮะ คือมันโค้งไงครับผม งาโค้งนี่ดี ดีดีหลายแบบนะฮะแตกต่างกันกับ งา ที่ไม่ไม่โค้งนะฮะ ก็ เอกลักษณ์แตกต่างกันเนาะ งาโค้งนี่อย่างเรานั่งบนงาอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ลื่นตกลงมาครับเพราะว่ามันเป็นโค้งมันเหมือนกับ เบาะนั่งอะไรเงี้ยนะครับเหมือนเก้าอี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถหอบอาหารได้เยอะ กว่านะครับ เขากินน้ำเยอะนะครับ โอ้ โหนกเอี้ยง นกเอี้ยงอยู่ด้านบนครับ อยู่ตรงช่องที่มันแตกพอดีเลย นั่นนกเอี้ยงครับผม กินน้ำแต่ละครั้งนี่กินนานกว่า สิบนาทีนะครับมี ยี่สิบนาทีถึง ครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ลองเปิดเราลองเปิดน้ำทิ้งไว้สัก ครึ่งชั่วโมงนะครับว่าน้ำเนี่ย มันจะเยอะขนาดไหนนะครับ เราลองเปิดใส่กับถังอะไรก็ได้ที่แบบใหญ่ๆอ่ะ ประมาณสามสิบนาทีครับครึ่งชั่วโมงเนี่ย น้ำมันจะประมาณกี่ลิตรครับ นั่นแหละ โอเล่น่ะ ก็ประมาณนั้นครับ เป็นบางครั้งนะครับที่กินเยอะมาก เราจะรอดูตอนที่เขาวางสายยางลงนะครับว่าเขาจะดึง ไปไว้ไหมหรือเขาจะปล่อยให้เรา แต่แต่โอเล่นี่นิสัยเขาตั้งแต่เด็กแล้วครับเขาจะ ดึงสายยางไปครับ สายยางผมก็เลยมีหลายท่อนครับ <laughs> ส่วนมากก็มีแต่ท่อนสั้นนะเพราะว่าโอเล่ทำขาดครับ โอ้ ลูกสาวนี่ก็ โคตรกวนเลยเอ้ยนอนอ เออ ดูสิ ดูขาสิ ดูขาสิ เออ โอ้ มันเหมือนไม่ใช่ลมพายุนะเหมือนลมแรงอ่ะนะ ลมหนาวอ่ะ ลม พัดเย็นดีมากเลยอ่ะ บางทีเขากินอิ่มแล้วเขาอาจจะไม่เล่นก็ได้นะครับ มันก็ไม่แน่ครับ วันนี้เป็นคลิปที่ถ่ายสดๆกันเลยนะครับ ยังไม่เคยลองให้เขากินแบบนี้ดูนะครับ ตั้งแต่ตกมันนะครับ ทุกปีเลยนะครับ ไม่เคยให้เขากินกับสายยาง เพราะว่าเขาเล่นสายยางครับ ยังไม่ได้กินน้ำเลย เขาเล่นสายยางก่อน สายยางก็ขาดครับ กินน้ำเยอะมากครับผมโอ้ วันนี้ดีมากเลยครับ เขาปล่อยสายยาง โอ้ นี่แล้วก็เก็บมาครับ โอ้ โอ้ยนิสัยดีมากเลยครับ วันนี้ โอ้ ไม่เหมือนปีก่อนนู้น หรือว่าเขาคงจะหายดีแล้วแหละครับ เขาก็แบบเขาก็อยากออกไปเที่ยวนะ ใช่ไหม เออ เขาก็อยากออกไปเที่ยวนะครับ ดูสิ เราต้องอาบน้ำให้เขาไหม บรรยากาศมันก็ไม่ค่อยร้อนนะทุกคน ดูหลับตาสิ น่าเอ็นดูมากเลย อืม ก็อาบน้ำให้เขา อืม ดู อืม ชูงวงอีก ฉีดฉีดให้ พอชื่นใจ โอ้ ฉีดให้เยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันที่นอนมันแฉะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ย้ายเคลื่อนตัวออกไปไหนครับ เขาก็อยู่ที่เดิมๆครับ มันเลยจะทำให้แฉะครับ เอางวงมาทำอะไร กวัก กวักมือเรียก เอฟ ซี บอกนะกวักงวงเรียก เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับผม ผมหายดีแล้ว อืม ผมพร้อมจะไปทำกิจกรรมให้ เอฟ ซี ได้รับชมคลิปผมแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม นี่กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดนะครับ พลาดชมคลิปนะฮะ ใหม่ๆของพวกเรานะครับ อืม ดูสิ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ